สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง toiyk นะคะ และคลิปนี้ค่ะ ต้อยจะมาบอกเคล็ดลับในการเก็บมะนาวไว้กินได้นานเป็นปีๆเลยนะคะ ก่อนที่ท่านจะไปรับชมนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ มาดูกันค่ะว่าเรามีเคล็ดลับเก็บมะนาวยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็นำมะนาวไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ จากนั้นนำมาผ่าครึ่งค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาคั้นน้ำมะนาวกันค่ะ สำหรับอุปกรณ์นะคะ ก็ตามที่ทุกท่านมีเลยนะคะ บางท่านก็อาจจะมีเป็นเครื่องคั้นน้ำมะนาวเหมือนในร้านขายน้ำปั่น หรือบางท่านนะคะ ก็อาจจะมีที่บีบน้ำมะนาวแบบที่ต้อยใช้อยู่ในตอนนี้นะคะ หรือถ้าใครไม่มีเลยก็บีบมือเลยค่ะ ง่ายดีนะคะ ได้เหมือนกันนะคะ พอคั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมากรองเอาเมล็ดออกนะคะ จากนั้นค่ะ นำมาใส่แม่พิมพ์สำหรับทำน้ำแข็งนะคะ บางช่องที่เราเทใส่อาจจะไม่เท่ากันนะคะ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เราใช้ช้อนนะคะ ตักแบ่งใส่ช่องที่น้อยๆได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยปิดฝานะคะ แล้วก็นำไปใส่ช่องฟรีซกันค่ะ นี่นะคะก็คือน้ำมะนาวที่เราฟรีซไว้นะคะ แล้วก็จะแกะออกจากแม่พิมพ์นะคะ ก็จะได้น้ำมะนาวเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ สะดวกต่อการใช้งานมากๆเลยค่ะ 1 ก้อนนี้นะคะก็ประมาณ 10 มิลลิลิตรนะคะ หรือเกือบๆ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เวลาที่จะใช้นะคะ เราก็จะหยิบออกเป็นก้อนแบบนี้นะคะ อันนี้คือต้อยแกะออกจากพิมพ์นะคะ แล้วก็เอาใส่กล่องแล้วก็เก็บไว้ในช่องฟิตเหมือนเดิมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเคล็ดลับการเก็บน้ำมะนาวไว้กินนานๆนะคะ ที่ต้อยนำมาฝากในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าแก้ปัญหามะนาวเน่าเสียกินไม่ทันนะคะ หรือช่วงไหนที่มะนาวมีราคาถูกๆเนี่ยเราก็ซื้อมาคั้นน้ำเก็บไว้แบบนี้ได้นะคะ ทำให้เรามีมะนาวกินทั้งปีนะคะ คลิปหน้านะคะ จะมีเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากอีกนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปจากช่องของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ